ครับผมตอนนี้จุดที่2นะฮะหลังจากที่ผมได้ เดินมาจากจุดแรก เป็นจุดสะพานข้ามทางเข้า เขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะฮะถนนที่ผมยืนอยู่นี่ก็ นี่ฮะยังไม่ได้ทำเสร็จเดียวนะฮะเพราะว่ามีการ เคลือบยางไว้นะแล้วก็ถนนเส้นนี้จะมีการสัญจรอยู่ตลอดนะฮะเพราะฉะนั้น ทางรถล้อรถเพิ่นก็จะ สัญจรไปมาเนี่ยคือ พื้นจะต้องปรับอยู่เรื่อยๆครับหลังจากที่อัน กรมชลเปิ้นพยายามเคลือบแล้วก็ปรับไว้ถ้าฝนตกลงมาเปิ้นหยุดไปปุ๊บ การสัญจรของ รถที่ผ่านไปผ่านมาก็เนี่ยคือสภาพถนนมัน เละลงไปแหมก็ต้อง จะมาเนี่ยแหมเตี้ยก็ต้องปรับแหมรอบนึงนะฮะอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่เลยครับสำหรับการ ทำงานของกรมชลนะฮะที่ผมได้สังเกตและก็เห็นมานะฮะซึ่งตอนนี้ ถนนรอบหนองก็เป็นเหมือนเดียวกันครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้ก็จะมีการ ใจเดินทางในการไปหาปลาในหนองของชาวบ้านตัวเองนะฮะ บริเวณจุดนี้ก็ มีหลายๆจุดที่ยังย่ำแล้วเตือนะฮะ อย่างเช่นฟังเฟสซีนะฮะก็ในการทำคัน ด้านข้างในการปรับภูมิทัศน์นะก็จะต้องทำรอบครัวหนองเล็งทรายนะฮะ เพราะว่าส่วนอื่นๆนี่คิดว่าน่าจะมีการคืบหน้าไปเยอะแล้วนะฮะแล้วก็จะมีแหมส่วนหนึ่งของฝากของเขตทำลายสัตว์ป่าหนองเล็งทราย สำนักงานนะฮะ ด้านข้างก็ยังไม่ได้มีการปรับเตือนนะฮะหลังจากที่ขุด เป็นคันละไว้นะฮะ ก็ภายใน ปีนี้นะฮะภายในปีนี้ก็คงจะต้อง เร่งทำให้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการ อัปเดตในเรื่องของเฟส 4นะฮะส่วนเฟสที่3ถนนรอบเกาะกับอันการขุดรอบเขตน้ำตื้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับตอนนี้ผมยืนอยู่ บริเวณทางแยก ไปเขตถ้ำล่าแล้วก็จะเป็น ถนนรอบเกาะ ซึ่งบริเวณนี้ปัญหาในการขุดก็ จะเป็นส่วนนี้ครับ ในการทำท่อระบายน้ำ นะ ท่อระบายน้ำ เนื่องจากฝนตกมันนะฮะ การทำงานในการเรื่องการผสมปูนการเทปูนก็จะมีปัญหานะฮะแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นบ้านควายของเจ้าบ้าน บ้านสันขวางนะเปิ่นได้เป็นพื้นที่เลี้ยงควาย80 กว่าตัวครับซึ่งตอนนี้ปัญหาคือ ยังบ่สามารถย้ายออกไปที่บ้านสันสลีได้เตื้อนะเพราะว่ารอการปรับพื้นที่ เดี๋ยวปะลุงน้อยไปดิสวัสดีครับลุงน้อยครับ ถึงไหนแล้วงานนี่
ตรงไหน งาน
คงจะพักเลื่อนไปยาวเลยเนาะฝนตกเนาะ
บุกโมเนอร์อันนี้นะก็อยู่ที่คำสั่งมันนะ
<laughs>
อย่าละ
โอเคอันนี้ปะลุงน้อยไปดีครับผู้คุมงานก็ ผู้คุมงาน
เวลารวดสดซื้ออาหาร
ทำอัน รางระบายน้ำ คงจะเลื่อนไปแหมเมินอยู่เพราะว่าฝนตกนะฮะบ่สามารถทำงานได้นะฮะ เราไปไหนมาครับนี่
ใส่กุ้ง
ใส่กุ้ง <laughs> ข้ามเวลาไปก่อนเนาะ <laughs> แต่ใส่กุ้งนี่ อ๋อนี่ อันเลียนี่ก็ของลุงน้อย ก็ถือว่าเป็นการฆ่าเวลาไปก่อนครับ สำหรับลุงน้อยมันก็อัน ดูแลในส่วนของการทำ รางระบายน้ำนะฮะตอนนี้ก็ฝนตกหนักอย่างที่บอกครับ สภาพมันบ่พร้อมก็ต้องเลื่อนไปก่อน สำหรับบ้านงัวบ้านควายนะฮะตอนนี้ก็รอให้ ทางกรมชลเป็นอัน อนุเคราะห์ ไปปรับพื้นที่ให้เจ้าบ้านแหนมน้อยนะแต่ตอนนี้เครื่องจักรก็ยังบ่อยู่นะเพราะว่าปัญหาของกรมชลก็มีค่อนข้างเยอะอยู่ที่ต้องเคลียร์ เพราะฉะนั้นเจ้าบ้านก็ขออนุญาตเอาควายเลี้ยงไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ถ้า ปรับพื้นที่ทั้งปุ่นให้เปิ้นพร้อมเมื่อใดเปิ้นก็พร้อมที่จะย้ายออกนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้กลุ่มเลี้ยงควายของสันขวางจึงยังเลี้ยงตัดนี้ต่อไปก่อนนะฮะ ก็ต้องมาคอยติดตามดูกันครับเพราะตอนนี้ก็ยังมีอันการใส่กุ้งกันอยู่นะยัง ลุงน้อยก็น่าจะใส่ตรงนี้ครับเนี่ยการใส่กุ้ง น้ำตื้นๆในอีนี่ก็มีกุ้งอยู่นะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปดูสักกำ นี่วิธีใส่กุ้งของลุงน้อย นี่เอาอาหารกุ้งใส่ในขวด แล้วก็โยนลง เนี่ยสังเกตลักตีปัก ยาวท่านี้นะฮะ ขวด เปล่า สามารถดักกุ้งได้ น้ำตื้นๆนะฮะใส่อาหาร เม็ดลงไปแล้วก็โยนแล้วก็จะได้กุ้งกิน ในการประดิษฐ์ ก็จะเป็นขวดตัด ปลายแล้วก็กลับหัวซุกลงไป นี่ครับ แล้วก็เจาะหูรอบขวด แล้วก็โยนลงน้ำแค่นี้ก็ได้กุ้งกินแล้วครับต้องง่ายๆนะฮะ เนี่ยอันนี้เป็นสภาพที่อัน หนองเล็งทรายเขาควรจะเป็นอย่างสมัยตะเมินน่าจะเป็นลักษณะนี้ครับแต่ตอนนี้พื้นที่หากุ้งแล้วเดี๋ยวตอนนี้ อนาคตคิดว่าน่าจะโดนถมเหมือนกันครับ กุ้งมันอยู่น้ำตื้นนะฮะเพราะฉะนั้น ต่อไปหนองเล็งทรายจะหากุ้งกินยากขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นปัญหาที่ถกกันมาหลายครั้งแล้วนะสำหรับอันเจ้าบ้านกับการขุดนะ แต่ก็อย่างที่บอกครับมันจำเป็นจะต้องขุดเพราะว่างบประมาณเป็นมา เพื่อที่จะสร้าง แหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับเนาะ อันนี้จะเป็นมุม ที่อยู่ทางแยก ส่วน โอ้ผมตกใจหมดนึกว่างู ดูเพลินๆ เป็นหากไม้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเดินพาทุกผู้ชมไปดูป่ายเกาะเอาไปดูจุดที่3กันตัดปุ่นครับสำหรับตรงนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ